สวัสดีค่ะ มามามาพี่น้องมา กินข้าวยามเที่ยงมื้อนี้นะ มื้อนี้แม่ตูนได้มีเวลาไปตลาด น้องหละเพิ่นพาไปก็เลยได้อันกับข้าวมาแบบของถูกใจพี่น้องทุกท่าน มาเด้อ มาเด้อ ลองซิมเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย พี่น้องบ้านเมืองเอ้ย คันกินของแบบนี้แหละคือว่าเพิ่นมักมาแล้วเนาะ กับข้าวก็บ่มีหยัง จุเนื้อเครื่องใน แต่ตับแม่ตูนบ่ได้กินตับเด้อ แม่ตูนกินแต่อันเนื้อกับเครื่องในมัน นี่แหละ 30 กีบ 40 กีบเพิ่นว่าเอาแหละอันนี้นะ แล้วก็อันนี้แม่ตูนก็ซอยเป็นตอนๆ ขนาดนี้ ขนาดนี้ หั่นๆ แบบนี้แบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า มามา ผักหญ้าสีซอยมาแล้วก็มีครบเครื่องของซำนี้ละ มามามาลงมา เอาหลายยายห่าง แม่ตูนก็แฮงหิวอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเพิ่นผู้วันบ่ได้กินค่ะ คักอีหลี คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ที่มาส่งอาหารนะ พวกเพิ่นหน้าแล้วบ่ได้กินในท้องนะ <laughs> อาหารเพิ่น <laughs> มามามาแซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แม่ตูนก็เฮิงแล้วบ่ได้กิน อยากลองชิม โอ้ย พญาเอ้ย เพิ่นมาหาแท้ๆ เพิ่นกินแบบนี้นะ มาเด้อน้องชายคนหล่อ สาวลาวบ่าวอีสาน กินจุเนื้อนำเอื้อยเด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อจ้า จวดๆ เลย คักขนาด แซ่บๆ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้องจ๋า ก็เลยว่า อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่ง ถ้ากินบ่อยก็บ่ได้เนาะพี่น้อง <coughs> แม่ตุ่นหั่นบางๆ มาสิเด้อ เนื้อมัน แต่แม่ตุ่นไม่ได้กินตับเลย แต่แม่ตุ่นไม่ได้เอามาเด้อ เอาแต่อันนี้มันมา ตุ่นก็บอกแล้วก็บอกอีก ญาติพี่น้องเพิ่นมาหลังลืม แจ่วนี่ก็คุณอุ้ยตัวอยู่เด้อ เพี้ยกับบีจ้ะพี่น้องจ้า ตามแม่ตุ่นเฮ็ดนี่แหละเนาะ อะไรเฮ็ดกินเองแซ่บก็แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นี่แหละเนาะ <laughs> ผักก็ อันนี้ผักเสริมใบมน มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อจ้า ในประเทศนอกประเทศมาจ้า กินซอยเนื้อจ้ำแจ่ว กินให้แม่พยาธิเพิ่นติงคิงก่อนจักหน่อย ในบ้านแม่ตูนนี่บ่มีไผกินดิบนะ มีลูกชายคนโต แค่นั้นก็เขาบ่ได้กินมากมาย กินแค่จิ๊ๆ เจ๊ะๆ ในบ้านมีแต่แม่ตูนผู้เดียวกินดิบ สงสัยอาจจะเป็นโพงละมั้ง คักขนาดพี่น้องเอ้ย สมว่าเพิ่นเว้า ผู้ใดบ่ทันได้กินอย่าพาวอันนั้นเด้อ กินซะก่อน บ่หลายกะ โทรศัพท์ของผู้ใดดังอีกล่ะ ขอโทษเด้อพี่น้อง เสียงโทรศัพท์ดัง ขอโทษขออภัยด้วยจ้า มือบัง เอามืองม ไปสิพาพี่น้องออกไปกินข้างนอกผัดแดด เลยว่ากินอยู่ใน เนื้อก็สดงามๆ เลยพี่น้อง แดงจ้ำค่ำอยู่เนื้อ พี่ตุ่นหั่นจ้ะบ่ หั่น คักแท้ๆ เอาฮ้องอีก บาดนี้รอบสุดท้าย พี่น้องจ๋า มา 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 พี่น้อง คุณพี่ คุณน้อง คุณลูก คุณหลาน อยู่ใกล้อยู่ไกล ในประเทศนอกประเทศ ประเทศลาว ประเทศไทย กินเนื้อจ้ำน้ำจิ้มนำแม่ตุ่นนะจ้า จิ้มเพี้ยขมๆ อำลำ เผ็ดๆ นัวๆ จ้ะพี่น้อง มา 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 กินร่วมกัน หลายคนอย่าได้แซ่บ แต่แม่ตุ่นลงมือก่อนเด้อ เพราะแม่ตุ่นอยู่ใกล้ แต่น่ะก็กรอบกรอบ <coughs> โอ้ย ตัวเดียวนี่เนาะ พระเจ้ากะ เกินไปละมั้ง ของสดๆ แบบนี้เลยเพิ่นมักมากเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วยายห่าง ขอกินน้ำเยอะจังหน่อยแล้ว เผ็ด ให้กินหลังไมค์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นผู้นี้มักมาไวๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้นี่ซะก่อน สิขอลาไปแล้ว ไปรอต่อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ตูนก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็มีแต่พาพี่น้องมากินแบบอาหารแบบนานๆ ทีกินนั่นแหละพี่น้อง กินบ่อยก็บ่ได้แม่ตูนก็ดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อน ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ